<coughs> ออกไปตะมอมแลงมานะ สวัสดีสวีดัสครับนะ สวัสดีตอนแลงครับนะ วันนี้ผู้บ่าวขอสมญานามนะครับนะ ไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่บางอย่างแซ่บตลอดเวลา ดูนี่ครับนะ เดินมาเจอปลาลูกคอกครับนะ โอ้ มันตะหมกแซ่บทัว ไม่โลกสวยนะครับ ไม่ติดหรูไม่ติดรวยติดหี โอ้ ไม่ติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่บอกติดหีพะนะ ขออนุญาตหยาบคายนะครับนะ ว่ามึงเนี่ย ปลาโทน่าจะเป็นปลาช่อนนะ ตัวนี้นะ ฝูง เขาเรียกว่าฝูงหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ ประมาณล้านกว่าตัวได้ครับ โบ้ย ผู้ใดเพิ่นว่า แดงจึ่งขึ่งนะครับ ไม่โลกสวยนะครับ ไปหมกนะ โอ้ย นั่นเป็นตัวเล็กอยู่ครับเนาะ เดี๋ยวผมจะหาแม่มึง โอ้ แม่มัน โอ้ ไม่ใช่แม่ปลาลูกคอกนะครับ แม่มึงไปนะ <laughs> นี่ครับ ถ้ามาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอา คือผู้ใหญ่บ้านปุ้ยเพิ่นว่าล่ะ เป็นได้แนวแก้ตัวใหม่ ทั่วถึงกันละบ้า <laughs> ผู้ใหญ่บ้านปุ้ยรักทุกคนครับเนี่ย โอ้ มึงเนี่ย ยุบยับยุบยับมึงเนี่ย โอ้ นะ สันนิษฐานว่าจะเป็นปลาลูกคอกปลาช่อนนะครับเนาะ โอ้ แดงจึ่งขึ่งครับ จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนครับเนาะ เบ้ย มึงเนี่ยครับ ยุบยับยุบยับอยู่ เฮ้ย เป็นตาหมกแซ่บขนาด โอเคนะครับ ถ้ามาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอา คือเก่านั่นล่ะ